สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีลูกค้าจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ มารับเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ อ่าสี่แถวนะครับ ขาอิสระนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ อ่าใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่ อ่าสามสิบแรงจนถึงหกสิบแรงนะครับ ประมาณโดยประมาณนะครับ อ่าจะมีถัง ใส่ปุ๋ยนะครับ จะเป็นถังสแตนเลสสองถังนะครับ แล้วก็ ถังใส่เมล็ดข้าวโพดนะครับ เป็นถังสีส้มนะครับสี่ถังนะครับ จะบัดข่าวเปล่าจะเปล่าหลุด ครับอ่าเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ หน้ากว้างก็จะประมาณสองเมตรยี่สิบเซนนะครับ ระยะห่างระหว่าง ขาใบขี้เมานะครับ ไปอีกใบขี้เมาหนึ่งหกสิบห้าเซนนะครับ นะครับ เอ่อถัง ตัวนี้นะครับก็จะถังใส่เมล็ดข้าวโพดได้ประมาณสี่ถึงห้ากิโลนะครับ นะครับ หยอดข้าวโพดก็จะประมาณสี่ถึงห้ากิโล ต่อไร่นะครับ ครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นจานจะมีจานหยอดข้าวโพดอยู่ข้างในด้วยนะครับ ครับ จานไปข้างในจะเป็นจาน สี่หุนนะครับ จานสี่หุน ระยะห่างของต้นข้าวโพดก็จะประมาณยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็จะมีจานแถมให้นะครับหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งชุดนะครับสี่ใบนะครับหนึ่งชุด อันนี้จะเป็นจานสามหุนครึ่งนะครับ ระยะห่างของต้นข้าวโพดนะครับ ก็จะประมาณ สิบห้าเซนนะครับ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนก็ แค่ถอดสลักกับสปริงข้างในนะครับ ก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ครับ ก็จะมีสปริงนะครับ นี่ครับขาอิสระก็จะมีสปริง ซับแรงด้วยนะครับ เวลาหยอด เราเราไปหยอดขึ้นเขาหรือตกเอ่อขึ้นเขาขึ้นเนินนะครับ หยอดตรงเอ่อพื้นดินที่ไม่เรียบนะครับ ก็กันทรุดได้นะครับ รุ่นนี้ใบขี้เมาเป็นใบขี้เมาของ รถไถนะครับ นะครับ ทางร้านก็จะแถมสลักให้ด้วยนะครับสามตัวนะครับ อ่าราคานะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ สาไอซีแถวขาอิสระนะครับ ราคานะครับสามหมื่นหกพันบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ทางร้านสามารถจัดส่งทางไปรษณีย์ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ติดต่อได้เอ่อติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ